ราคาคาเวียร์หนึ่งแสนห้านะครับ เยอะไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร อืม
Standing by. Complete.
คุณแม่ได้ซื้อคาเวียร์ให้ผมนะครับเซนเจมนะครับ จากคาเวียร์เฮาส์นะครับ อร่อยมากเลยนะครับ รสชาติก็ดี แต่ปัญหาคือผมยังเอาตรงๆผมก็ยังเปิดเองไม่ได้แล้ว คาเวียร์มันอร่อย แต่มันเปิดยากมากครับ แล้วก็ แล้วก็วันนี้ไม่มีใครช่วยผมเปิด คุณแม่ก็ไม่ให้ใครช่วยนะครับ ก็เลยผมก็เลยต้องเปิดให้ได้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดเลยนะครับ เอาใจช่วยผมหน่อยนะครับ มันต้องเทคนิคคือมันเทคนิคผมรู้เทคนิคแต่ผมยังเปิดไม่ได้อะ คือแบบมันต้องเอาง่ายกดแบบเนี้ยครับกดนิดนึงแล้วก็แบบเอาตึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หลุดปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย แต่มันยากมากเลย ตรงนี้ตอน เนี่ยมือผมแดงเลยอะเจ็บ แต่สนุกดี เทคนิคมันง่ายมากอะแต่มันทำไม่ได้อะอ๋อ come on เอาใจช่วยหน่อยนะครับ เนี่ยอย่างนี้มันจะลื่น ทำหลายๆอันแล้วเมื่อกี้ฟุ๊บคือลื่นเอาให้ได้เฮ้ยอยากกินจริงๆ มันต้องงัดแล้วก็ปิดขึ้น ให้ดูสิ ผมงัดจนแบบ เนี่ยดูนะครับ ตรงนี้เป็นสีทองนะครับ งัดจนสีมันออกแล้วอะ สีมันออกอะยากมาก
แต่มันใกล้หลุดแล้วนิดเดียวนี่นะโอ้
นี่ถ้าเกิดนับรวมกันน่าจะบิดหลายรอบนะเนี่ยยี่สิบมาลองมานับกันนะครับ รอบที่หนึ่งบิดได้เปล่า ไม่ได้ รอบที่สองนะครับ ก็ไม่ได้ รอบนี้ต้องได้ รอบที่สามโอเค ผมทำได้ เลขสี่เป็น lucky number ผม อันนี้ครั้งที่สี่ตัวลอง ยากมากเลย ถ้าเกิดผมไปสมัครพนักงานคาเวียร์เฮาส์ร้านที่แฮร์รอดเขาไม่มีทางรับผมได้ผมยังแกะไม่ได้ ประมาณ ยี่สิบ นาทีผ่านไปนะครับ สุดท้ายผมก็ต้องขอให้แม่ช่วยเปิดจริงๆ แต่ว่าคราวหน้าผมยังไงก็ต้องทำไม่ได้ จริงๆ ถ้าผมไม่ไม่ไม่กินนะไม่สน อยากเท่าไหนไม่ได้กินข้าวสักสิบวันเท่าไหนแล้วเปิดคาเวียร์ไม่ได้มันก็จะ ก็จะต้องเปิดให้ได้ อันนี้นะครับ พรูโน่คาเวียร์ นะครับ เดี๋ยวผมจะ กินกับ ขนมปังนะครับ แต่ว่าลองชิมแบบนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็น่าจะมีหลายเม็ด หมื่นไม่รู้ถึงเบา นะครับ อันนี้นะครับช้อนของคาเวียร์หอยมุกนะครับ คือห้ามใช้ metal หรือว่าเหล็กนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิมันจะแบบทำให้รสชาติไม่อร่อยอ่ะ นี่นะครับผมจะชิมนี้นะครับ อืม ฟิน เซนเจมนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ ผมชอบจะเหมาะกับคนที่ชอบแบบทานเค็ม เพราะเซนเจมจะเหมือนแบบเค็มที่สุดแล้วอะครับ อร่อยดีนะครับ เดี๋ยวชิมกับขนมปังนะครับ อืม มีขนมปังยิ่งอร่อย มากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดขนมปัง ผมให้เรตติ้งนะครับ สักเก้า แต่ถ้ากินธรรมดาผมให้สักแปดนะครับ ขนมปังมันจะช่วย adjust ความเค็มครับ คาเวียร์ทานได้กับหลายอย่างนะครับ แซลมอนก็เป็น option หนึ่งนะครับ โอเค เยอะไปนิดนึง ไม่เป็นไร อืม รสชาติปลามันผสมกันดีมาก หวานนิดนึง อร่อย กลิ่นแซลมอน กลิ่นเหมือน smoked salmon จะติดนิดนึง ส่วนคาเวียร์ก็จะเป็นรสชาติเค็มๆเลย อืม อร่อย ผมอยากให้มีชานมเย็นใส่ คาเวียร์มั่งจะดีมาก คุณผู้ชมว่าทำในสรัญทำอาหารแปลกแหลกได้ไหมครับ ดีไหม อืม อร่อย เดี๋ยวผมนะครับ จะลองผสมสามอันด้วยกันนะครับ นิดนึงครับ โอเค นี่นะครับ ไม่ค่อยอร่อยอ่ะ ให้สักหก มัน mix กันไม่ได้ ไม่ค่อยอร่อย ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ อืม จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเดาราคากันนะครับ คอมเมนต์ข้างล่าง แล้วใครถูกนะครับ ผมจะมีของรางวัลให้ ราคาคาเวียร์ หนึ่งพันห้าร้อย หรือว่า หนึ่งหมื่นห้าร้อย หรือว่า หนึ่งแสนห้าพัน นะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปทานคาเวียร์ต่อนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ subscribe แชร์ ไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมทายราคานะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ผมขอไปทานต่อก่อน